สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสวดมนต์นะคะเป็นกิจกรรมความเพียรสําหรับชาวยอดสิ่ถีนะคะสําหรับวันนี้ก็เป็นวันพุทธที่18นะคะธันวาคมพุทธศักราชสองพค่ะเป็นวันที่27นะคะ number ร์5 0 5ค่ะข้าพเจ้า นางคณิษฐาชมพารีขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน <c oughs> บทสวดที่หบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสุอัตาคัจันตุเทวตา สัทธามังมุนิราชาสะสุนันตุชักขโมคทังชักเคกาเมจรูเปคิริสิขาลาตะเตจันทะริเขวิมานีที่เปรัเถจะคาเมตาลุวะนะหะคาหานีเคหาวัตถุมหิเขตเตภูมาจยันตุเทวาชะลทะ,ะวิสามียัคขะคันทัพพนาคาติดหันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนังสาธะโวเมสุนันตุ ธรรมมสาวนาการโลอยัมปทันตาธรรมมสาวนากาโลอยามปทันตาธรรมมสาวนากาโลอยามปทันตาบทสวดที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านาโมตัสสะภควาตรอหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภควาตรอหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควาตอลหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดที่สามบทสวดไตสรณคม พุทธังสรนังฆาชามิทำมังสารนังฆาชามิสังฆังสารนังฆาชามิทุติยัมปิพุทธังสารนังฆาชามิทุติยัมปิทำมังสรนังฆาชามิทุติยัมปิสังฆังสารนังฆาฉามิตติยัมปีพุทธังสรนังฆาชามิตติยัมปิทำมังสรนังฆาชามิตติยัมปีสังฆังสรนังฆาฉามิ บทสวดที่ 4, ส,สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสารนังอัญญังพุทโธมีสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิมีโหตุสพัพพทานัตถิมีสารนังอัญญังธัมโมมีสารนังมันละวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีโหตุสพัพพทา นัตถิมีสรารนังอันยังสังโฆมีสรารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิมีหหนตุสัพะทา